สวัสดีค่ะ Topsib ไม่ว่าใครต่างก็อยากอายุยืนด้วยกันทั้งนั้น เราเลยต้องสรรหาวิธีการต่างๆ เพื่อให้ตัวเองอยู่โลกนี้ได้นานที่สุด นอกจากมนุษย์แล้วยังมีสิ่งมีชีวิตหลายชนิดที่อายุยืนพอๆกัน หรือมากกว่าอีกเท่าตัวอยู่จริงๆ บางทีพวกมันอาจจะมีเคล็ดลับอะไรซ่อนอยู่ก็ได้ ใครจะรู้ อันดับสิบ ช้างแอฟริกา เป็นสัตว์บกใหญ่ที่สุดไม่พอ ยังมีอายุยืนตามขนาดตัวด้วยนะ เพราะช้างแอฟริกาสามารถมีอายุได้ถึง เจ็ดสิบ ปี ส่วนเคล็ดลับของพวกมันคืออะไรเราก็ไม่อาจทราบ คิดว่าอาจเป็นเพราะพวกมันตัวใหญ่ เลยไม่มีใครกล้ายุ่งด้วย แถมอารมณ์ดี เลยทำให้ชีวิตแฮปปี้ยืนยาวก็ได้ วิธีผ่อนคลายของพวกมันที่เห็นกันบ่อยๆ น่าจะเป็นการอาบน้ำ โดยช้างแต่ละตัวก็มีฝักบัวเป็นของตัวเอง สูบน้ำขึ้นมาแล้วพ่นใส่ตัวเองอย่างสนุกสนาน บางครั้งก็ใช้งวงกอดกันเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ เพราะช้างเป็นสัตว์ที่ชอบเข้ากลุ่มเข้าสังคม โดยเฉพาะช้างเพศเมียมักจะเป็นผู้นำในกลุ่มการสร้างสรรค์ รวมไปถึงเวลาเดินทางอพยพ ส่วนช้างตัวผู้นะหรอ มันจะเดินตัวเดียว หรือจับกลุ่มกันเล็กๆเท่านั้น เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสาวๆชาวช้างเนี่ยเขาเม้ามอยอะไรกัน แต่ที่แน่ๆก็พอจะรู้แล้วว่าช้างเท้าหน้าน่ะใครใหญ่ อันดับเก้า นกฟลามิงโก เราอาจจะคาดไม่ถึงเลยว่านกฟลามิงโกขายาวๆที่ชอบยืนโพสท่าเก๋ๆอยู่ในน้ำนั้นมีอายุเฉลี่ยถึง หกสิบ ปี แต่ก็มีบางตัวที่อายุยืนยาวแซงหน้าเพื่อนๆของมัน นั่นก็คือเจ้าเกรเทอร์ ถูกเรียกว่าเป็นฟลามิงโกอายุยืนที่สุดในโลก น่าเสียดายที่ไม่ได้ระบุชัดเจนว่าเป็นเพศผู้หรือเพศเมีย เราเลยไม่รู้ว่าจะเรียกเขาหรือคุณปู่หรือคุณย่าดี ส่วนประวัติของเกรเทอร์จัดว่าโชกโชนไม่ใช่น้อย เพราะก่อนหน้านี้เคยได้รับบาดเจ็บหนัก แต่ก็รอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์และอยู่ในความดูแลของสวนสัตว์แอดิเลดในออสเตรเลียเวลาต่อมา โดยมีชีวิตอยู่อย่างเบิกบาน สุขภาพดีมาอีกหลายปี พร้อมกับคู่หูอย่างเจ้า ชิลลี่ ฟลามิงโกจากชิลี จนกระทั่งเริ่มเกิดอาการไขข้ออักเสบตามอายุที่มากขึ้น ก่อนจะจากโลกนี้ไปด้วยวัย แปดสิบสาม ปี โอ้โห อายุยืนขนาดนี้ สงสัยจะออกกำลังกายบ่อยแน่เลย อันดับแปด อเมริกัน ล็อบสเตอร์ และคงคงอาจจะงงว่า ล็อบสเตอร์ ที่เรากินกันเนี่ยนะ จะอายุยืนกับเขาด้วย ไม่จริงมั้ง ขอบอกว่าจริงค่ะ ถ้าเราไม่จับมาหม่ำกันซะก่อน พวกมันนี่แหละ อายุยืนพอๆกับมนุษย์ หรือประมาณ หนึ่งร้อย ปี ถึงจะไม่น่าเชื่อเท่าไหร่ ลองนึกดูว่าถ้าปล่อยตามธรรมชาติ พวกมันก็อยู่ยงคงกระพันได้เหมือนกัน เหตุผลที่ ล็อบสเตอร์ เหล่านี้ทนทายาก ก็เพราะว่าเปลือกแข็งๆเหล่านี้แหละค่ะ ที่สามารถป้องกันพวกมันจากบรรดานักล่ากระหายหิวทั้งหลาย และยังมีกล้ามใหญ่แข็งแรง จับปลาตัวใหญ่ๆมาเป็นอาหารได้เลย แม้จะมีสายตาที่ไม่ดีเท่าไร แต่ประสาทสัมผัสด้านการได้กลิ่นนั้นดีมากๆ แถมยังพรางและเอาตัวรอดเก่ง จึงทำให้พวกมันรอดชีวิตมาได้ ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ปัจจุบันพวกมันกำลังประสบปัญหาจากมลภาวะทางน้ำ ส่งผลให้หลายสายพันธุ์เป็นโรคและอายุสั้นลงกว่าที่เคย รู้อย่างนี้แล้ว เราต้องช่วยกันดูแลรักษาสภาพแวดล้อมกันหน่อยแล้วนะ อันดับเจ็ด หอยกูอีดัก มองเผินๆอาจจะคิดว่าเป็นขาหมูเผา แต่เจ้านี่น่ะ คือหอยขนาดใหญ่ที่สุดในโลก บ้านเกิดอยู่ชายฝั่งตะวันตกของแคนาดา และทางตะวันตกเฉียงเหนือของสหรัฐ มีขนาดตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตร และหนักประมาณ หนึ่ง กิโลกรัม ใหญ่อย่างเดียวไม่พอ ลักษณะพิเศษของมันยังอยู่ตรงที่ลำคอที่สามารถยืดหดได้ จะยืดมากเป็นพิเศษ เวลาฝังตัวใต้ดิน ยาวถึง หนึ่ง เมตรเลยค่ะ นอกจากจะคอยาวแล้ว อายุยังยืนยาวอย่างไม่น่าเชื่อด้วย โดยอายุเฉลี่ยของมันอยู่ที่ราวๆ หนึ่งร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบแปด ปี ถ้าไม่ถูกเราจับกินซะก่อนนะ เพราะหอยกูอีดักจัดว่าเป็นจานเด็ดของหลายๆชาติ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งตะวันตก ไปจนถึงญี่ปุ่น เกาหลี และยังเป็นอาหารเหล่าขึ้นชื่อของจีนกับฮ่องกงอีกด้วย ว่ากันว่าเนื้อของมันแสนจะกรุบกรอบอร่อยไร้เทียมทาน ส่วนราคาก็ชวนกระเป๋าแห้ง ถึงกิโลกรัมเกือบพันบาท ใครอยากชิมก็ต้องกระเป๋าหนักหน่อยนะคะ อันดับหก วาฬหัวคันศร เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวาฬโบเฮด เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ และยาวได้มากถึง สิบห้าถึงสิบแปด เมตร หนักได้เกือบเกือบร้อยตัน ไม่ใช่แค่ไซส์บิ๊กเบิ้มเท่านั้นนะ อายุยังยืนยาวจนน่าตกใจได้มากถึง สองร้อยสิบเอ็ด ปี เอาง่ายๆ เราเกิดและบายบายโลกนี้ไปสองชาติ พวกมันก็ยังว่ายน้ำป๋อมแปมให้เราเห็นกันอยู่เลย เคล็ดลับยืดอายุก็ไม่ได้มาจากยาอายุวัฒนะที่ไหนหรอกนะคะ เป็นเพราะว่าพวกมันเกิดมาพร้อมกับยีนที่มีความสามารถในการซ่อมแซม ดี เอ็น เอ ที่เสียหาย ร่างกายก็เลยอยู่ได้ยืนยงคงกระพันยังไงล่ะ นอกจากนี้วาฬหัวคันศรยังเป็นนักสื่อสารตัวเป้ง เพราะพวกมันจะใช้เสียงเป็นหลักและทำได้หลายแบบเพื่อคุยกับพวกเดียวกันได้อย่างน่าทึ่ง แม้พวกมันจะมีอายุขัยมากกว่าพวกเราเยอะ แต่ด้วยปัญหามลภาวะทางน้ำจึงทำให้จำนวนประชากรลดลง หากเราช่วยกันคนละไม้ละมือ คุณทวดเหล่านี้ก็จะอยู่ให้เห็นกันได้อีกนาน อันดับห้า ปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟตัวโตๆที่เราเลี้ยงกันในบ่อหน้าบ้าน ถ้ามันอยู่เป็นเพื่อนเราได้ถึง สามสิบ ปี ก็นับว่าเก่งแล้ว แต่เจ้าฮานาโกะที่ถูกเลี้ยงโดยตระกูลโคชิฮาระนั้น สามารถมีชีวิตอยู่ได้ถึง สองร้อยยี่สิบหก ปี เรียกได้ว่าเป็นมรดกตกทอดที่มีชีวิตอยู่มากกว่าสองชั่วคนเลยทีเดียว ฮานาโกะเกิดในปี หนึ่ง พันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด และเสียชีวิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โดยถูกเลี้ยงในสระน้ำบริเวณเชิงเขาที่มีน้ำใสสะอาดไหลผ่าน และได้รับความรักความเอาใจใส่จากเจ้าของ ซึ่งมักจะมาที่สระน้ำแล้วเรียกชื่อกันบ่อยๆ จากนั้นมันก็จะว่ายเข้ามาใกล้เพื่อฟังเสียงพูดคุย และชอบให้เจ้าของตบศีรษะเล่นเบาๆ ทุกคนเชื่อว่านอกจากสิ่งแวดล้อมสะอาดแล้ว ความรักจากเจ้าของก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มันผ่านกาลเวลามานับศตวรรษขนาดนี้ ดังนั้นถ้าใครอยากอายุยืนถึง หนึ่งร้อย ปี ก็ต้องได้รับความรักและการเอาใจใส่ที่ดีด้วยนะคะ อันดับสี่ เต่ายักษ์อันดาบรา เป็นที่รู้กันดีว่าเต่าได้ชื่อว่าเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่อายุยืนมาก แต่สำหรับเจ้าแอดไวต้าเขาบอกเลยว่ามาแรงแซงทางโค้งกว่าชาวบ้านเขา เพราะเจ้าตัวมีอายุมากถึง สองร้อยห้าสิบห้า ปี ผ่าร้อนผ่านหนาวขนาดนี้ มันจึงถูกเรียกว่าเป็นเต่าอายุยืนที่สุดในโลก เดิมทีแอดไวต้าถูกส่งมาจากอังกฤษพร้อมกับเพื่อนๆเต่าอีกสามตัว เพื่อเป็นของขวัญให้กับท่านลอร์ดโรเบิร์ตคิฟที่อินเดีย หลังจากท่านลอร์ดกลับอังกฤษไปแล้ว เพื่อนๆของมันก็ลาโลกไป และเหลือแต่มันตัวเดียวที่รอดชีวิต จึงถูกส่งไปที่สวนสัตว์กัลกัตตาในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งทางสวนสัตว์เขาก็เลี้ยงดูปูเสือเจ้าเต่ายักษ์นี้เป็นอย่างดีเสมอมา จนเติบโตเป็นหนุ่มและค่อยๆแก่ลงไป ก่อนจะเสียชีวิตในปี สองพันหก จากการคำนวณทางวิทยาศาสตร์และหลักฐานประกอบ พบว่ามันผ่านร้อนผ่านหนาวมานับศตวรรษแล้ว นี่สินะที่เรียกว่าความเก่าที่แท้จริง อันดับสาม ปะการังแอลคอน เมื่อเอ่ยถึงปะการัง เรามักจะเข้าใจผิดว่ามันคือพืช แต่ที่จริงแล้วปะการังเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังที่มีอายุยืนนานมาก พูดแล้วจะหาว่าคุย อย่างปะการังแอลคอนที่เราเห็นกันเนี่ย เขาว่ามีอายุขัยได้ถึง ห้าพัน ปี เดี๋ยวนะ ที่เขาว่าเป็นสาวเป็นหนุ่มพันปี นี่คงไม่ใช่เรื่องล้อเล่นแล้วใช่ไหมเนี่ย ถึงเราจะยังไม่รู้ว่าความลับของความเก่าคืออะไร แต่ที่แน่ๆ พวกมันสามารถขยายพันธุ์ได้เร็วและง่ายเวอร์ เนื่องจากปะการังเป็นแบบ ทู in วัน ได้ทั้งชายและหญิงเลยค่ะ แค่นี้ก็เพิ่มจำนวนประชากรได้แบบไม่ต้องง้อใคร ถ้าไม่หักหรือถูกทำลายซะก่อน พวกมันก็จะอยู่แบบนี้ได้เป็นร้อยเป็นพันปี แต่เนื่องจากในปัจจุบันเกิดปัญหาสารพิษและภาวะโลกร้อน การสืบพันธุ์ยากขึ้น ทำให้รุ่นใหม่อายุสั้นลงไปเรื่อยๆ ไม่เท่าสถิติเดิมอีกต่อไป ถ้าเราช่วยกัน ไม่แน่ว่าอีกหลายพันปีข้างหน้า ปะการังกอเดิมอาจจะยังอยู่ก็ได้ ใครจะรู้ อันดับสอง ฟองน้ำทะเลแอนตาร์กติก คำอวยพรในหนังจีนที่ว่าขอให้อายุยืนหมื่นหมื่นปี นั้นไม่ใช่เรื่องเกินจริงอีกต่อไป เพราะฟองน้ำทะเลแอนตาร์กติก สามารถอยู่ได้นานสุดถึง หมื่นห้าพัน ปี ว้าว นี่ไม่ใช่นิยายแฟนตาซีทะลุมิตินะคะคุณ พวกมันอยู่มาได้กันจริงๆ โดยสตาร์ฟไว้ในโลกมืดใต้ธารน้ำแข็งมานานมากแล้ว จนกระทั่งหิ้งน้ำแข็งแตกตัวออก แสงอาทิตย์ส่องลงไปถึงใต้ท้องทะเล เหล่าฟองน้ำพวกนี้จึงแย่งกันเติบโตอย่างรวดเร็ว อย่างกับได้รับตัวโดบชั้นดี และนั่นก็ทำให้นักวิทยาศาสตร์ต้องประหลาดใจไปตามๆกัน จากเดิมที่เคยเข้าใจว่าฟองน้ำทะเลนั้นโตช้าแสนช้า สิบปีมานี่ก็แทบไม่มีการเปลี่ยนแปลงสภาพไปเท่าไหร่ แต่พอเจอแสงถึงขยายพันธุ์กันพรึบพรับเลย จึงเชื่อว่าอาจช่วยเพิ่มอาหารบางอย่างให้กับพวกมัน หรือไม่แน่ว่าอาจจะกักตัวในโลกมืดมานานจนเบื่อแล้วก็ได้ พอเจอแสงสว่างเข้าหน่อย จึงดีดากันแบบนี้ อันดับหนึ่ง แมงกะพรุน ใครจะไปรู้เราว่าสิ่งมีชีวิตที่อยู่ได้นานสุดในสามโลก จะเป็นเจ้าตัวเล็กอย่างแมงกะพรุน เนื่องจากพวกมันเป็นอมตะ หรือง่ายๆ ไม่มีวันตาย นั่นก็เพราะว่ามันสามารถรีเซ็ตตัวเองให้เกิดขึ้นใหม่ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง เกิดใหม่ไม่มีวันจบสิ้น ยกเว้นซะว่าจะถูกจับไปใส่ในเย็นตาโฟเท่านั้นเอง เจ้าแมงกระพรุนตัวจิ๋วนี้เมื่อโตเต็มที่จะมีขนาดเพียง สี่จุดห้า มิลลิเมตร มีหนวดประมาณ เก้าสิบ เซน และตรงกลางวุ้นโปร่งใส รูปกระดิ่งของมันก็มีสีแดงสะดุดตา แต่ไม่ได้พิเศษอะไรไปมากกว่านี้ จนกระทั่งนักวิทยาศาสตร์มาพบภายหลังว่ามันมี skill ขั้นเทพในการเกิดใหม่ในร่างเดิมได้ ทุกครั้งที่พบกับความอดอยาก หรือได้รับบาดเจ็บ ก็จะกลายร่างไปเป็นเจ้าตัวเล็ก ก่อนจะ reset ตัวเองใหม่ แล้วค่อยๆเติบโตขึ้นมาอีกครั้ง ว้าว น่าทึ่งแบบนี้ น่าจะมาแชร์เคล็ดลับให้พวกเราหน่อยนะ เพื่อจะได้ไม่ต้องพึ่งโบท็อกไง
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ